Sirara Tarot มาแล้วค่ะ มา เดี๋ยววันนี้แม่หมอจะถามพี่ไพ่ให้นะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นน่ะจะกลับมาหาคุณไหมนะคะ ถามถึงใครก็ได้นะคะ จะเป็นคนคุยเก่าที่เลิกกันไปแล้วนะคะ หรือว่าแฟนเก่าที่เลิกกันไปแล้ว สามีภรรยาเก่าที่เลิกกันไปแล้วก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ขอให้เป็นการเลิกราตัดจบกันแบบจริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังแค่งอนงอนง้องงยังคงเห็นกันอยู่ ยังคงพูดคุยกันอยู่บ้างเนี่ย ขอให้ข้ามไปก่อนนะคะ เอาแต่คนที่เลิกกันจริงๆ เลิกกันแบบว่าจบกันแบบจริงๆแล้วนะคะ และถ้าเกิดว่าใครยังใจไม่แข็งพอขอให้ข้ามไปก่อนนะคะ ขอคนที่สามารถรับฟังได้โดยที่ไม่คิดมากอะไรนะคะ ใครยังคงอ่อนแอร้องไห้มีน้ำตาอยู่ข้ามไปก่อนเด้อ มา เขาคนนั้นน่ะจะกลับมาหาคุณไหมคะ เจ็ดดาบค่ะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ High Priestess ค่ะ เดี๋ยวขออยากขอขยับนิดนึงนะ แปดไม้เท้าค่ะ และก็สิบดาบนะคะ โอ้โห คนที่เข้ามาฟังคลิปนี้เนี่ย สาเหตุของการเลิกราของคุณเนี่ย มีสาเหตุหลักที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงต่อใจกันเลยนะคะ เจ็บสาหัส เจ็บเจียนตาย เจ็บแบบไม่ฟื้นอีกแล้วนะคะ เจ็บจนมันจุก เจ็บจนแบบว่าไม่มีที่ใดที่จะรู้สึกเจ็บไปมากกว่านี้อีกแล้วนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยอาจจะไปทำเรื่องอะไรที่คุณจับได้นะคะ อย่างเช่นว่าเขาอาจจะแอบไปคุย แอบไปกุ๊กกิ๊ก แอบไปมีใจให้ใครคนอื่น แล้วเรื่องมันก็โป๊ะแตกแดงออกมานะคะ คุณไปจับได้ว่าตัวเขาเองเนี่ยทำอะไรไม่ซื่อสัตย์ ลับหลังคุณนั่นเองค่ะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่สามารถทำให้คุณไว้ใจเขาได้อีกแล้วนะคะ คุณเจ็บมากๆเลยกับสิ่งที่เขาทำ เฮ้ย และเขาตัวเขาเองเนี่ยนะคะ ก็เวลาที่คุณจับได้แล้วก็มีการพูดคุยกันเนี่ย ตัวเขาเองก็อาจจะมีการใช้อารมณ์นะคะกับคุณ มีความใจร้อนทำเหมือนกับว่าตัวเขาเองเนี่ย ไม่ได้ผิดอะไร อาจจะมีการใช้คำพูด ท่าทางกิริยาที่รุนแรงใส่คุณด้วยนะคะ เหมือนกับว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ใช่คนที่ผิดนะ คุณไปจ้องจับผิดเขาเอง มันไม่ได้มีเรื่องราวอะไร เขาอาจจะมีการพูดในลักษณะนี้ด้วยนะคะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ย คุณก็รู้ละค่ะว่า ไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะคะ เขามีเรื่องลับลวงพรางกับคุณนะคะ พยายามปิดบังซ่อนเร้นค่ะ แต่ต่อหน้าคุณเนี่ยทำเป็นว่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แต่คุณรู้ดีแก่ใจค่ะว่าเรื่องที่เขาทำเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ทำให้ ความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องจบลงนะคะ แต่ดูเหมือนว่าตัวเขาเองอ่ะจะไม่ค่อยยอมรับสักเท่าไหร่เลยนะคะ และมีการใช้คำพูดคำจากริยาท่าทางรุนแรงด้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้มันก็เลยต้องจบกันนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยเป็นไปได้ด้วยว่าเขาอาจจะมีการตัดรอนตัดน้ำใจคุณนะคะ อย่างเช่นเขาอาจจะพูดกับคุณว่าเลิกกันเถอะ เราคงไปต่อกันไม่ได้แล้ว หรือในลักษณะที่ว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ดีขนาดนั้น คุณก็ไปเลย คุณไปใช้ชีวิตของคุณเถอะ เดี๋ยวคุณก็คงเจอคนดีๆ แบบนี้นะคะ เขามีการใช้คำพูดที่รุนแรงรวดเร็วแบบเหมือนพูดไม่ทันคิดแบบนี้ค่ะ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าคำพูดนั้นของเขาน่ะ มันเสียดแทงใจคุณจริงๆนะคะ มันจึกจึกจึกทุกคำเลยที่เขาพูดนะคะ และตอนนี้เนี่ยคุณก็ยังคงมีความรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เขาพูด สิ่งที่เขาทำเนี่ย มันทำให้คุณเสียใจอยู่เลยนะคะ มา เรามาดูกันต่อค่ะ แล้วเขาจะกลับมาหาคุณไหมคะพี่ไพ่ เขาคนนั้นจะกลับมาหาคุณไหมคะ สามถ้วยค่ะ อืม มีปัญหาเรื่องของบุคคลที่สามจริงๆนะคะ รักซ้อนนั่นเองค่ะ Judgment นะคะ ราชินีถือไม้เท้านะคะ ขอขยับนิดนึงเนาะ หนึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็เด็กถือดาบนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่อะไรเอ่ย Hierophant นะคะ มา เดี๋ยวแม่หมอจะอธิบายให้ฟังนะคะ สามถ้วยค่ะ อย่างที่เราเห็นกันเนาะ อืม สามถ้วยใต้กับ เอ่อ อยู่ใต้กับเจ็ดดาบด้วยนะคะ มีปัญหาของเรื่องของบุคคลอื่นแน่นอนเลย มีเรื่องของมือที่สามนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้อง มาทำให้ความรักนี้พังทลายลงนั่นเองนะคะ คุณไปจับได้ค่ะว่าเขามีคนอื่น แอบคุยกับคนอื่น มีใจให้คนอื่น แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณยอมรับไม่ได้จริงๆค่ะ คุณไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันมีมากกว่าเราสองคนนะคะ ยอมรับไม่ได้กับเรื่องที่เขาแอบไปทำอะไรลับหลังคุณนะ จนคุณตัดจบความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่เอาแล้วตัวคุณเองก็มีความรู้สึกโกรธอยู่เหมือนกันค่ะ คุณเองก็มีอาการแสดงทีท่าอยู่เหมือนกันนะคะว่าคุณก็ไม่ยอม คุณก็ไม่ได้เงียบๆนะคะ มีการเถียงกลับด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าตัวเขาเองนะคะ มีการตัดสินใจที่จะตัดจบหรือว่าบอกเลิกคุณ คุณก็เอาเลยได้เลยนะคะ จัดให้ตามนั้นตามที่เขาพูดเลยนะคะ มีความรู้สึกว่าร้อนใจอยู่เหมือนกันค่ะ มีอารมณ์ร้อนใส่เขาด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าคุณก็โอเคที่แบบว่าเลิกก็เลิก คุณไม่ได้สนใจว่า อืม มีการดราม่าหรือว่ายื้อเขานะคะ เพราะคุณเองก็มีความรู้สึกว่าตัวคุณเองยอมมาเยอะแล้ว ตอนนี้คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองว่าจะไม่ยอมบ้างแล้วนะคะ เลิกก็คือเลิก จบก็คือจบนั่นเองค่ะ แต่จริงๆพอเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย แม่หมอมองว่าตัวเขาเองนะ มีการได้คิดถึงคำพูดของตัวเองอยู่เช่นกันค่ะว่า ตัวเขาเองเนี่ยได้มีคำพูดได้มีทีท่าอะไรที่มันเกินจริงไปมากนะคะ อย่างเช่นว่าเขาอาจจะพูดอะไรที่มันรุนแรง พูดอะไรที่มันเฉียบขาดมากเกินไป ไม่รักษาไม่ถนอมใจคุณนะคะ ตอนนี้มีความรู้สึกเหมือนกันว่า เขาอยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ เพราะตัวเขาเองเนี่ยยังคงมีความรู้สึกว่ามันยังคงมีความอยากรู้อยากเห็นความเป็นไปของคุณอยู่นะคะ และก็ยังคงมีความรู้สึกว่าอยากย้อนกลับมาทำอะไรให้มันดีขึ้นอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขายังรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันยังไม่จบซะทีเดียวนะ ยังมีการอยากเริ่มต้นใหม่อยู่ค่ะ แม่หมอมองว่าคนคนนี้นะคะ มีโอกาสที่เขาจะกลับมาหาคุณอีกนะคะ โดยที่เขาอาจจะเริ่มมีการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างให้คุณรับรู้แล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เช่น อาจจะมาสอดส่องคุณผ่านโลกโซเชียลค่ะ เข้ามาดูคุณผ่านสตอรี่นะคะ แอบมาส่อง แอบมากดไลค์ คือเขาจะแสดงอาการบางอย่างว่าเขาเนี่ยเข้ามาป้วนเปี้ยนในชีวิตของคุณแล้วนะ เพราะเนี่ยมันเป็นการ บอกให้คุณรู้ไกลๆว่าตัวเขาเองยังคงมีใจ เขายังคงอยากจะมาเริ่มต้นกับคุณใหม่นะคะ แล้วตัวแม่หมอมองว่าเขามีไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Hierophant นะคะ ซึ่งไพ่ Hierophant เนี่ยมันหมายความว่าตัวเขาเองเนี่ยได้มีการคิดทบทวนพิจารณาคำพูดการกระทำของตัวเองอยู่เช่นเดียวกันนะคะว่าตัวเขาได้ทำผิดกับคุณจริงๆ ไม่ซื่อสัตย์ แล้วก็ทำตัวลับๆล่อๆ มีความที่ทำอะไรแบบว่าไม่ซื่อตรงกับคุณนะคะ ตอนนี้เขาได้มีความรู้สึกแล้วค่ะว่าตัวเขาเองเนี่ยได้ทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันจบลงไปนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองมีการรู้สึกเหมือนกับว่าได้สำนึกผิดแล้วเช่นเดียวกันนะคะว่าเออวันนั้นเนี่ยเขาได้ทำเรื่องที่ไม่ดีต่อใจของคุณจริงๆ เขาได้ทำร้ายความรู้สึกของคุณจริงๆ อย่างน้อยที่สุดเขายังอยากที่จะกลับมาขอโทษคุณนะคะ เขารู้ดีค่ะว่าคุณอาจจะไม่ให้โอกาสเขาแล้ว คุณอาจจะตัดจบเขาแล้วนะคะ แต่ตัวเขาเองเนี่ยก็ยังคงมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นไปได้เขาก็รู้สึกยังอยากขอโทษคุณอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่ให้โอกาสเขาแล้วเนี่ย อย่างน้อยที่สุดเลยเนี่ย แค่คุณรับฟังคำขอโทษของเขา แล้วคุณจะให้อภัยเขา หรือไม่ให้อภัยเขา เขาก็ยินดียอมรับเช่นเดียวกันนะคะ เพราะดูว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ย มันอาจจะหนักเกินกว่าที่คุณจะให้อภัยเขาแล้วเช่นเดียวกันนะคะ จุดเนี้ยเขาก็รู้ดีค่ะว่าเขาทำเรื่องอะไรที่มันรุนแรงจริงๆ อาจจะเป็นไปได้ว่าความรักความสัมพันธ์อาจจะไม่ฟื้นแล้วนะคะ แต่ตัวเขาเองก็ยังคง หล่อเลี้ยงตัวเองด้วยความหวังอยู่ค่ะว่าคุณอาจจะเปิดใจ ยอมรับฟังความขอโทษหรือว่า ยอมให้เรากลับมาเป็นอย่างน้อยที่สุดเป็นเพื่อนกันก็ยังดี และนี่ก็คือความคิดของเขาเองนะคะ แม่หมอสรุปให้เลยนะคะ เขาจะกลับมาหาคุณไหม แม่หมอมองว่ากลับมาหาคุณนะคะ และต่อจากนี้จะเป็นเรื่องราวที่ว่าคุณจะให้โอกาสเขาอีกหรือไม่ นั่นเป็นเรื่องแล้วแต่เฉพาะบุคคลนะคะ คุณอาจจะไม่อยากได้เขาอีกแล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะไอ้เรื่องที่เขาทำเนี่ยมันหนักหนาสาหัสต่อใจคุณจริงๆนะคะ ยังไงแม่หมอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เลย วันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ